นี่ก็เป็นการทดสอบการชนของ Ora Good Cat ในประเทศออสเตรเลีย โดย Ora ก็ได้คะแนนทดสอบความปลอดภัยถึง 5 ดาว โดยมาจาก Australasian New Car และ Assessment Program หรือ Ancap สำหรับเจ้าแมวคันนี้ได้คะแนน 92% จากการปกป้องผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ 84% และการปกป้องผู้โดยสารที่เป็นเด็ก 74% ส่วนคะแนนความปลอดภัยและการปกป้องคนเดินถนนและคนปั่นจักรยานนั้นยังมีช่องโหว่อยู่ และได้ 93% สำหรับเทคโนโลยี Safety Assist และยังได้รับคะแนนปกป้องผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ร้อยละ 92 ด้วยคะแนนที่สมบูรณ์แบบในการทดสอบด้านข้าง การกระแทกจากระยะไกล และได้คะแนนจากการปกป้องผู้โดยสารที่เป็นเด็กร้อยละ 84 ซึ่งก็ได้รับรางวัลจากคะแนนเต็มในการทดสอบไดนามิกด้านข้าง เช่นเดียวกับบทลงโทษ 0.19 คะแนน มาจากการติดตั้งเบาะนั่ง ส่วนคะแนนร้อยละ 74 ของ Ancap สำหรับคนเดินถนนและปั่นจักรยาน ออร่านั้นไม่ได้คะแนนเต็มในเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งจาก 6 เกณฑ์ ก็เป็นการทดสอบการชนสำหรับรถที่จำหน่ายในประเทศออสเตรเลียสำหรับ Ora Good Cat คันนี้ได้คะแนนความปลอดภัยไป 5 ดาวเต็ม ก็น่าจะสร้างความใจชื้นให้กับคนที่รักออร่าในประเทศไทยอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นการทดสอบการชนของ Ancap ในประเทศออสเตรเลียนั่นเอง แต่คะแนนที่ได้น้อยที่สุดและแย่ที่สุดสำหรับออร่าคันนี้ก็คือคะแนนความปลอดภัยของคนเดินเท้าเดินถนนและคนปั่นจักรยาน ซึ่งถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามในการรับชม สวัสดีครับ